เก้า เป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหอพักแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยของเขา ด้วยค่าเช่าที่ถูกกว่าที่อื่น และความสะดวกสบายที่หาได้ยากในเมืองใหญ่ เขาจึงตัดสินใจเช่าห้องหมายเลข หนึ่งสาม แม้ว่าหลายคนจะเตือนว่าไม่มีใครอยู่ห้องนี้ได้นาน อย่าเปิดประตูให้ใครหลังเที่ยงคืนนะ ป้าพรแม่บ้านของหอพักบอกเขาด้วยสีหน้าจริงจังตอนที่เธอพาเขาไปยังห้องของเขา ถ้าได้ยินเสียงเคาะประตูอย่าไปสนใจ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เข้าไว้แล้วจะปลอดภัย ก้าวแอบขำกับคำเตือนนั้น เขาไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ หรือวิญญาณ เขาคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าขำๆที่คนเฒ่าคนแก่ใช้ขู่กันเล่น หรืออาจจะเป็นเพราะมีพวกคนเมาหรือขี้เมาที่มักมารบกวนในเวลาดึกๆคืนแรกของเขาในห้องหมายเลขหนึ่งสามผ่านไปอย่างปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาจัดข้าวของเสร็จ นั่งดูซีรีส์จนเผลอหลับไปบนเตียงโดยไม่ได้สนใจอะไรเลย คืนที่สองเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งเก้านั่งอ่านหนังสือเตรียมสอบอย่างเคร่งเครียด ห้องของเขายังคงเงียบสงัด จนกระทั่งเสียงฝนเริ่มตกกระทบหลังคาเสียงดัง เขาเงยหน้าขึ้นมองหน้าต่างที่มีละอองน้ำไหลผ่าน แต่แล้วเสียงเคาะประตูเบาๆ ก็ดังขึ้นจากทางเข้าห้องของเขา คงเป็นใครสักคนที่มาเคาะผิดห้อง เขาพึมพำกับตัวเองแล้ว พยายามไม่สนใจ แต่เสียงเคาะนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆ ตึกตึกตึก ทุกครั้งที่เคาะ มันดังขึ้นเหมือนมีใครบางคนต้องการให้เขาเปิดประตูให้จนแทบทนไม่ไหว ก้าวนั่งนิ่งอยู่บนเตียงหัวใจเต้นรัว เขาเริ่มคิดถึงคำเตือนของป้าพร ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริง แล้วเสียงเคาะก็หยุดกระทันหัน ความเงียบที่เข้ามาแทนที่ทำให้ก้าวรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เขาพยายามกลับไปอ่านหนังสือต่อ แต่ความรู้สึกแปลกๆทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นไปดูที่ตาแมวของประตู เขาชะโงกหน้ามองออกไปข้างนอก ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก้าวโล่งใจ แต่ในขณะที่เขากำลังจะหันหลังกลับไปนั่งที่โต๊ะหนังสือ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมและตามมาด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ลอดผ่านช่องประตูมา เปิดประตูให้ฉันหน่อย หนาวเหลือเกิน ก้าวรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารีบถอยหลังกลับไปนั่งบนเตียง คว้าหูฟังมาใส่ และเปิดเพลงเสียงดังเพื่อกลบเสียงทั้งหมด เขานั่งนิ่งไม่กล้าขยับตัวจนในที่สุด เสียงเคาะก็ค่อยๆเงียบลงไปเอง เช้าวันรุ่งขึ้นเขารีบไปถามป้าพรเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืน ป้าพรเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะเล่าให้เขาฟังว่า เมื่อหลายปีก่อน เคยมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งพักอยู่ที่ห้องหมายเลขหนึ่งสาม เธอเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่แล้ววันหนึ่งเพื่อนข้างห้องก็ได้ยินเสียงร้องไห้ และเสียงขอความช่วยเหลือจากห้องของเธอ ไม่มีใครกล้าเปิดประตูให้เธอ เพราะพวกเขาถูกสอนมาว่า ห้ามเปิดประตูให้ใครในตอนกลางคืน เช้าวันต่อมา ศพของเธอถูกพบในห้องเธอผูกคอตายบนเพดาน และตั้งแต่นั้นมาคนที่มาอยู่ห้องนี้ก็มักจะได้ยินเสียงเคาะประตูตอนกลางคืน พร้อมกับเสียงกระซิบขอความช่วยเหลือ ก้าวฟังแล้วรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว แต่เขายังคงไม่อยากเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนจะเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆ แต่ในคืนนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังกว่าเดิมและตามมาด้วยเสียงร้องไห้สะอื้น ก้าวกลั้นใจ ไม่ขยับตัวแม้แต่น้อย แต่แล้วไฟในห้องของเขาก็กระพริบถี่ๆและดับลงกระทันหันห้องทั้งห้องตกอยู่ในความมืดมิด และในวินาทีนั้นเอง ประตูห้องของเขาก็เปิดออกเองช้าๆ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากความมืด ทำไม ไม่เปิดประตูให้ฉัน ก้าวหยุดหายใจชั่วขณะเขาไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรต่อไป เขาค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือ เปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้อง แต่ทุกอย่างยังคงว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่แล้วเงาสะท้อนในกระจกกลับเผยให้เห็นร่างของหญิงสาวผมยาวยุ่งเหยิง ดวงตาของเธอจ้องมองเขาผ่านเงาสะท้อน ริมฝีปากซีดขยับช้าๆเหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง ช่วยฉันด้วย ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ก้าวกรีดร้องเขาพุ่งตัวไปที่ประตูและพยายามเปิดออก แต่ไม่ว่าพยายามแค่ไหนลูกบิดก็ไม่ขยับ เขาหันกลับมามองกระจกอีกครั้งหญิงสาวคนนั้นยังคงอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนไป ผิวของเธอเริ่มเน่าเปื่อยดวงตากลวงโบปากของเธออ้ากว้างราวกับกำลังกรีดร้อง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไปก้าวฟื้นขึ้นมาในตอนเช้านอนหมดสติอยู่หน้าประตู มือของเขากำลูกบิดไว้แน่นป้าพรกับเพื่อนร่วมหอพักพาเขาไปนั่งที่โซฟาด้านล่าง ห่อผ้าห่มให้เขา เธอ ต้องการให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก้าวพึมพำออกมาเขาตัดสินใจค้นหาความจริงเกี่ยวกับนักศึกษาหญิงคนนั้น และพบว่าเธอเคยมีคนรักที่นอกใจเธอ เธอฆ่าตัวตายด้วยความเสียใจสุดท้าย ก้าวตัดสินใจทำพิธีเชิญวิญญาณเธอออกจากห้องหมายเลขหนึ่งสามพร้อมกับพระที่ป้าพรพามา หลังจากนั้นหอพักหมายเลขหนึ่งสามก็กลับมาสงบอีกครั้ง ไม่มีเสียงเคาะประตูยามเที่ยงคืนอีกเลย